สวัสดีครับ มาพบกับช่องพ่อพลายทองคูณนะครับ ครับ สวัสดีแม่ๆ ทุกๆ ท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูอาการพ่อใหญ่นะครับ มาดูแผลนะครับ แผลของพ่อใหญ่นะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าแผลยังไม่แห้งนะครับ ก็ยังมีหนองอยู่นะครับ แต่ว่าเนื้อแผลนะครับ เริ่มเป็นสีชมพูนะครับ เริ่มเป็นสีชมพูแล้วนะครับ ก็ดีนะครับ คุณหมอบอกว่าถ้าแผลเป็นสีชมพูก็จะดี แสดงว่าเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยงเยอะนะครับ แผลจะหายเร็วนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ นะครับ ว่าพ่อใหญ่จะยอมให้ดูหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ เริ่มเป็นสีชมพูบ้างแล้วนะครับ บางที่นี่นะครับ สีชมพูนะครับ เริ่มเป็นสีชมพู แผลก็จะหายไวนะครับ หายเร็วนะครับ คุณหมอว่าถ้าเส้นเลือดมาหล่อเลี้ยงเยอะ แผลก็จะหายไวนะครับ สำหรับแผลตรงโพรงแก้มนะครับ ก็ยังไม่หายนะครับ แต่ว่าก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้น เพราะว่าอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ พ่อใหญ่ไม่ได้เล่นดินนะครับ การที่ล้างแผลนะครับ ก็นะ ยาก็จะออกฤทธิ์ได้เต็มที่นะครับ ตลอดทั้งวันนะครับ แต่อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ พ่อใหญ่ก็จะอยู่ในพื้นปูนตลอดนะครับ มีหลังคานะครับ หลบแดดหลบฝนนะครับ อย่างดีเลย ก็มีที่ล้างแผลนะครับ นี่นะครับ บริเวณผิวหนังนะครับของพ่อใหญ่ตอนนี้ก็ลอกที่เห็นนะครับ เมื่อก่อนเป็นผิวแตกนะครับ ตอนนี้ก็ลอกเกือบดีแล้วนะครับ ใกล้จะหมดแล้วนะครับ บริเวณที่หลุดออกนะครับ ว่าอยู่ที่บ้านนะครับ พ่อใหญ่ก็เล่นดินนะครับ ยิ่งทาวัสลีนนะครับ ยิ่งจะเป็นตัวที่เกาะดินนะครับ ทำให้ดินเกาะหนานะครับ พออยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ไม่ได้เล่นดินนะครับ ก็ขัดนะครับ แต่ก็ขัดแรงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเลือดจะออกนะครับ แรกๆ นะครับ ก็ทายานะครับ ทายาโดนน้ำไปนะครับ โดนน้ำทุกวัน แล้วก็พ่อใหญ่ไม่ได้เล่นดินสะสมนะครับ เกล็ดนะครับ เกล็ดที่หลุดออกก็หลุดออกนะครับ เริ่มหลุดออกนี้นะครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับ เหลือแค่บางจุด เมื่อก่อนก็จะเป็นเกล็ดนะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวก็หลุดออกนะครับ เริ่มจะหลุดออกแล้วนะครับ เมื่อเช้าก็ล้างแผลทายาเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เป็นคราบเหลืองๆ ก็คือยานะครับ ยาทานะครับ บริเวณนะครับ ตรงนี้ก็เริ่มหลุดออกนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ยังไม่หลุดนะครับ โอ้โหนะครับ ฟ้าร้องนะครับ ฝนก็มาอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ฝน นี่นะครับ เริ่มตกเกล็ดออกเยอะแล้วนะครับ เพราะว่าเมื่อก่อนพ่อใหญ่ที่แพ้ที่เปื่อยนะครับ ก็จะเป็นเฉพาะบริเวณที่เป็นสีเผือกนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหลุดออกเยอะแล้วนะครับ แผลที่งวงก็ดีขึ้นนะครับ ดีขึ้นนะครับ แม่ๆ นะครับ ส่วนก็แม่พูนเป็นช้างที่เลี้ยงง่ายมากนะครับหากินหญ้ากินอาหารดีมากเลย สำหรับวันก่อนนะครับ วันก่อนแม่พูนไม่กินน้ำนะครับพ่อใหญ่ก็ไม่กินนะครับ เนื่องจากฝนตกนะครับ ฝนตกนะครับ วันก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่กินอีกนะครับ เพราะว่าฝนก็มาอีกแล้วนะครับ พร้อมเสียงฟ้าร้องฟ้าคะนองมาแต่ไกลเลยนะครับ ฟ้ามืดมาเลยวันนี้นะครับ ฝนมาแต่เช้าเลยนะครับ โอ้ลมเริ่มมาแล้วนะครับ ดูแม่พูนนะครับ เดี๋ยวมาดูหางแม่พูนนะครับตอนนี้หางแม่พูนก็ขึ้นยาวแล้วนะครับลากดินอีกเหมือนเดิมแล้วนะครับ แต่ว่า ดีตรงนี้เป็นพื้นทรายนะครับ เป็นพื้นทราย ไม่ทำให้เฉะนะครับ ไม่ทำให้หางเปื่อย นี่นะครับ ดูนะครับ ดำเลยนะครับแม่พูนอยู่ในทรายตลอดนะครับ อยู่ในทรายตลอดไม่เหมือนอยู่ที่บ้านนะจะเป็นดิน นะครับ จะเป็นดินพอฝนตกมานะครับแม่พูนก็จะเล่นดินจะทำให้ ขี้ไคลนะครับ เกาะตามเนื้อตัวนะครับ แต่ว่าอยู่ตรงนี้มีทรายนะครับ เป็นทรายทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้รองพื้นด้วยทรายนะครับ ปูนะครับทรายเทนะครับ ฝั่งนี้ดูเมื่อก่อนยังเป็นกองอยู่เลยนะครับ แต่ว่า แม่พูนเล่นนะครับเล่นนี่นะครับ เย็นนะครับ เพราะว่าทรายเย็นนะครับ เอาขึ้นบนหลังนะครับ แล้วก็จะเย็นตัวสบายตัว นี่นะครับ หางลากดินอีกแล้วดูนะครับ ดูต้นไม้ตรงนี้นะครับ ฝีมือนะครับ ไม่ใช่ฝีมือแม่พูนเชือกเดียวนะครับ เป็นช้างเชือกก่อนๆด้วยโอ้โหนะครับ ดู แทงตั้งแต่ โคนต้นเลยนะครับ จนถึงข้างบนนะครับ ดูนะครับ มีหวยหรือเปล่านะครับ แม่พูนแทง เห็นแล้วเห็นไหมครับ เห็นหรือเปล่าครับแม่นี่ ฝีมือแม่พูนทั้งนั้นเลยนะครับ ที่เป็นรอยแทงนะครับ แม่พูนน่าจะ ใบหวยหรือเปล่านะครับนู่นนะครับ โอ้นะแทงได้สูงมากเลยนู่นถึงข้างบนเลยนะครับ ฟ้าฝนก็มาอีกแล้วนะครับ วันนี้ฟ้าฝนมาแต่เช้าเลยนะครับ วันนี้ ดูแม่พูนก็ กินต้นกล้วยสบายใจนะครับ น่าจะทำใจไว้แล้วนะครับ น่าจะทำใจไว้แล้วคงถึงฝนแรงขนาดไหนคงต้องได้อยู่ตรงนี้นะครับแม่พูนเพราะว่า อยู่ตรงไหนก็เหมือนกันนะครับ อยู่ที่บ้านก็เหมือนกันนะครับ ตากฝนนะครับ อยู่ที่โรงพยาบาลก็ตากฝนนะครับ เพราะว่า พื้นที่อยู่ใกล้พ่อใหญ่นะครับ อาจจะแคบนะครับ แม่พูนอาจจะไปเล่นของทางโรงพยาบาลเสียหายนะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ปลอดภัยดีนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ อยู่ที่บ้านก็ตากฝนนะครับ ทั้งพ่อใหญ่และก็แม่พูนนะครับ ก็ยังไม่มีบ้านมีโรงเรือนอยู่นะครับ ยังไม่มีหลังคาหลบแดดหลบฝนนะครับ ก็มีแค่ได้ชั่วคราวนะครับ แต่ว่าฝนก็สาดเช่นเดิมนะครับ อาจจะทำให้พื้นแฉะเช่นเดิมนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ สำหรับโครงการสร้างบ้านให้กับพ่อใหญ่ก็ยืดเยื้อมานานแล้วนะครับ แต่ก็โชคดีนะครับที่ทางโรงพยาบาลนะครับ ให้แม่พูนมาอยู่อาศัยกับพ่อใหญ่ได้ด้วยนะครับ อาหารการกินก็นะครับดีนะครับ ดีอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ ตอนนี้นะครับ แต่ว่าหญ้าก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ก็เริ่มจะประหยัดหญ้าแล้วนะครับ หญ้าใกล้จะหมดนะครับ ถ้าหญ้าที่โรงพยาบาลหมด ก็โอ้โหนะครับ ต้องไปขนมาจากบ้านก็ไกลนะครับ ค่ารถค่าน้ำมันนะครับ ก็เหลือเฉพาะต้นกล้วยนะครับ ที่ยังพอนะครับ ยังเยอะอยู่นะครับ ต้นกล้วยนะครับ สำหรับต้นกล้วยกินเยอะก็ไม่ดีนะครับ เพราะว่าเป็นอาหารที่เย็นนะครับ บางทีอาจจะทำให้ท้องอืดได้ ท้องอืดนะครับ ช้างที่กินต้นกล้วยเยอะๆนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าจะมีผลดีนะครับ ก็ต้องสลับอาหารนะครับ ถ้าหญ้าหมดนะครับ ต่อไปนะครับ บางทีก็อาจจะต้องไปหาตัดต้นไม้แถวๆนี้นะครับ มาเลี้ยงแม่พูนนะครับ เพราะว่าหญ้าทางโรงพยาบาลก็ขึ้นไม่ทันนะครับ ขึ้นไม่ทันนะครับ ก่อนหน้านี้ช้างก็มาอยู่รักษานะครับ มาหลายเชือกนะครับ หลายเชือกนะครับ ก็กลับไปแล้วนะครับ สองเชือกนะครับ เหลือเฉพาะพ่อใหญ่ตอนนี้นะครับ หญ้าก็กินผสมกับต้นกล้วยนะครับ สำหรับแม่พูนก็ต้องบางทีต้องอาจจะไปหาต้นไม้เพิ่มนะครับ เพราะว่าต้นไม้นะครับ จะกินแล้วจะอิ่มนานนะครับ กินแล้วอิ่มนานไม่เหมือนหญ้า หญ้ากินแล้วก็ถ่ายออก กินแล้วก็ถ่ายออกนะครับ ก็จะเปลืองนะครับ แต่จะทำให้ช้างอ้วนนะครับ สำหรับหญ้าอาหารของช้างนะครับ แต่ว่าต้นไม้ไม่ทำให้ช้างอ้วนนะครับ แต่ว่าทำให้ช้างอิ่มนะครับ อิ่ม แล้วก็กินน้ำเยอะนะครับ สำหรับต้นไม้นะครับ สงสัยวันนี้นะครับ ฝนก็ตกนะครับ เปียกนะครับ แม่พูนก็คงจะไม่หิวน้ำนะครับ คงจะไม่กินน้ำอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ดูฝนก็มาแล้วนะ ฟ้าก็มาแล้วนะครับ ผมก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กับช่องพ่อพลายทองคูณด้วยนะครับ ขอบคุณครับ